สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จแล้ว คือดวงแก้วคืนดวงณห้วงหาว พนมบัวหัวใจประพรายพราว แผ่นดินร่ำฟ้าร้าวหนาวน้ำตา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
สันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี จัดการประชุมสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 1/2569 เพื่อร่วมพูดคุยหารือปัญหาอุปสรรค เพื่อหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้การบริหารงานของสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือการสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประชุมสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 1/2569 โดยมีนายกเทศมนตรีเมือง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล รวมทั้งปลัดเทศบาลเมือง และปลัดเทศบาลตำบล ในกลุ่มสมาชิกเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยการประชุมสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ ได้มีการแนะนำตัวของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลตำบล ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาใหม่ รวมทั้งการรายงานผลการดำเนินงานของสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี รวมทั้งการร่วมพูดคุยหารือกับนายกเทศมนตรีเมือง และนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล เพื่อนำปัญหาอุปสรรคและความเดือดร้อนของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี เพื่อนำเข้าระเบียบวาระการประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีในครั้งต่อไปค่ะ โดยสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีการประชุมร่วมกันของสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีอย่างต่อเนื่อง โดยมีนโยบายที่จะมุ่งดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย โดยการส่งเสริมความร่วมมือและความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบอื่นๆในจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาระบบการเมืองท้องถิ่น การพัฒนาคุณภาพในการจัดให้บริการสาธารณะตามหลักการกระจายอำนาจ และเพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีประสิทธิภาพ และความคล่องตัวในการบริหารงานตามภารกิจและอำนาจหน้าที่ ประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ได้มีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติราชการและการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อคุณภาพการบริหารงานท้องถิ่น และการจัดบริการสาธารณะของเทศบาลที่จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชน ซึ่งได้มีการจัดประชุมคณะสมาคมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการบริหารงานไปในทิศทางเดียวกัน คือการสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ